นะคะ จุกๆค่ะจุกๆขายดีมาก อร่อยค่ะคิดว่าน่าจะอร่อย ก็ต้องอร่อยนะคะมันขายดีนะคะแต่ว่าแม่ค้ากินไม่เป็นอีกแล้วค่ะ ขายดีค่ะลูกค้าซื้อเยอะมาก นะคะ ถุงละ130 บาท อันนี้ก็ เมนูท็อปฮิตนะคะ ทุกอย่างที่ร้านขายดีหมดค่ะไม่มีของขายไม่ดีนะคะ คนเขาอยู่เส้นก๋วยจั๊บยวนชอลติเดชนะคะจุกๆนะคะ ถุงละ35 3ถุง100นะคะ อันนี้จริงๆแล้วฉากนี้นี่รอมานานนะคะเนี่ยต้องรอให้ฝนตกนะคะ โอ้โหวิวสวยค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา นะคะอย่าลืมมาหน้าร้านนะคะมีโปรโมชั่นนะคะโอ้โห ปุ้งปิงปุ้งปิงนะคะ5 ไม้ 10 ไม้นะคะมีทุกสิ่งค่ะร้านนี้ VT ก็ขายค่ะหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วจัดโปรโมชั่นนะคะซื้อครบ999 บาทแถมแป้ง1ห่อนะคะทุกเมนูค่ะ นี่นะคะ หน้าร้านจัดโปรโมชั่นนะคะ ค่ะนี่นะคะเฉาก๊วยนะคะเข้าใหม่ๆเลยนะคะ นี่นะคะลูกค้า นี่ค่ะ1ถุงใหญ่นะคะ150 บาทนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มารออยู่หน้าร้านนะคะ นี่นะคะอันนี้คือสรรพคุณนะคะเฉาก๊วยเป็นพืชสมุนไพรนะคะลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าไป capture แล้วก็อ่านเราเองนะคะ นี่นะคะแล้วก็ข้างในนะคะ อันนี้1ถุงใหญ่150จะประกอบไปด้วยถุงเล็กทั้งหมด10ถุง นี่ก็คือถุงเล็กค่ะ ประมาณนี้นะคะ1ฝ่ามือนะคะ อร่อยมากขายดีมากๆนะคะมีเท่าไหร่ก็หมดนะคะ นี่นะคะใส่กับน้ำแข็งแล้วน้ำแข็งไม่ร้อนๆนะคะน้ำแข็งเย็นๆนะคะ กินชื่นใจนะคะเฉาก๊วยแท้นะคะมีติดตู้เย็นไว้สักถุง2ถุงก็ได้นะคะ อายุนะคะ ต้องรู้เลยของมาใหม่ทุกวันนะคะดังนั้นอายุเป็นสิ่งที่สำคัญ วันที่4ผลิตวันที่4ทานได้ถึงวันที่10ก็4 ถึง 10นะคะลูกค้า ก็ประมาณ6วันเนาะ โอเคค่ะ กับวิวสวยๆนะคะ นี่นะคะร่มรื่นโอ้โห นี่นะคะ โอ้โห เสียอย่างเดียวมีสายไฟนะคะ นี่นะคะ คือกุนเชียงนะคะ ของที่ร้านจะเป็นของมาใหม่ทุกวันนะคะ ดังนั้นความสดนะคะตามภาพค่ะ นี่นะคะ สดมาก จืบนี่นะคะ แหม วันนี้หมูยอเข้าสวยๆนะคะ สวยๆ โอ้โห นี่นะคะขายดีมากๆ หมดทุกวันค่ะ เฟิร์ม วันนี้หมูยอเข้าสวยๆนะคะ สวยๆ โอ้โห นี่นะคะขายดีมากๆ หมดทุกวันค่ะ เฟิร์ม เฉาก๊วยทางเรานะคะ นี่นะคะ สดใหม่ทุกวันค่ะ กริบค่ะกริบ นี่นะคะ มาเป็นกระสอบกระสอบนะคะ นะคะ สนใจทักค่ะ นี่นะคะ อันนี้หมูยอทอดของที่ร้านนะคะ ใช่ค่ะ 928จ้ะ 217ค่ะ 835ค่ะ ฟ้าปล่อยเขาดังก่อน อันนี้เจาะใกล้ๆแล้วนะ